แล้วครูมาจะถามกลับทุกครั้งแล้ว เออ ก็เดี๋ยวหนูไปช่วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ครูมาค่ะ มีคนทิ้งขยะลงพื้นค่ะ แล้ว เออห้องมันเลยรกค่ะ แล้ว เออเดี๋ยวหนูกับเพื่อนช่วยกันก็ได้ค่ะ ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เออไม่งั้นภาพที่เกิดขึ้นก็คือแบบ คนมาพักกลางวันเคยเห็นคลิปครูปหนึ่งไหมคะ ภาพจะแบบนั้นเลยค่ะ แรกๆมาก็เลยแบบไม่เอา เราจะต้องช่วยกัน เราจะต้องเดินไปแล้วบอกว่า เธอไปช่วยกันทำความสะอาดซิงค์น้ำแทนที่จะมาบอกครู ภาพอันนี้ก็จะเริ่มเกิดขึ้น กลายเป็นว่าคุณมาคุณมาค่ะ เมื่อกี้ซิงค์น้ำอะค่ะ เอ่อมีเพื่อนไม่เก็บกรรไกรแล้วก็มีเพื่อนไม่เก็บฟองน้ำค่ะ แต่เมื่อกี้หนูกับเพื่อนช่วยกันแล้วนะคะบอกโอ้เยี่ยมมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เอ่อทุกคนจะรู้ว่าเมื่อไหร่ที่เอาปัญหามาปัญหานั้นจะถูกตีกลับทันที หลังจากนั้นก็จะแก้ปัญหากันให้จบก่อนแล้วค่อยมาบอกเพื่อได้รับความภาคภูมิใจกลับไป อ่าแล้วก็ใครที่ยังรู้สึกมีความสุขกับสติกเกอร์ของเขา ก็จะมีมุมที่เก็บเกี่ยวความสุขนั้น เขาก็จะไปหยิบของเขามาเอง เอ่อคุณมาจะไม่ห่วงเรื่องสติกเกอร์นะคะ เขาก็จะได้ไปเอาไปติดเอาไปแปะอะไรใครที่แบบรู้สึกแบบ ก็ก็ทำทำไปแล้วไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไร ใครที่ยังอยากได้อยู่เอาไปเลยให้เต็มที่ ดังนั้นนี่ก็ถึงเอ่อครึ่งทางนะคะของหนึ่งปีการศึกษาเนาะอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ร่วมเดินทางไปด้วยกัน แล้วก็คุยมายังคงเอ่ออยากจะยืนยันเนาะว่า ไม่ได้มีแค่ลูกเราหนึ่งคน แต่มีลูกเราถึงสามสิบคน เมื่อไหร่ก็ตามที่มีเหตุการณ์อะไรก็ตามเกิดขึ้นกับเด็ก ครูนิมาเคยพูดกับผู้ปกครองท่านหนึ่งว่า ครูมาอยากให้เขาทะเลาะกันนะ ในเรื่องที่มันมีพื้นที่ให้เขาได้ทะเลาะกัน แต่เมื่อไหร่ที่ทะเลาะกันน่ะ ไปทะเลาะกันเลย ทะเลาะเสร็จแล้วช่วยมาหาด้วยนะ จะช่วย ไม่ว่าโกรธกันได้ โมโหกันได้ แต่ช่วยเดินมาหาหน่อยนะ เดี๋ยวจะช่วย โอเคไหม เขาก็เขาเวลาเขามีเรื่องไม่พอใจกันอะไรกัน เขาจะเดินมา สิ่งที่เราทำคือเราจะเป็นตัวกลาง ทะเลาะกันได้นะ แต่อยู่ต้องเคลียร์กันด้วย สุดท้ายทุกอย่างจะต้องจบลงด้วยด้วยการที่แบบเออเรียนรู้กันว่ามันเกิดจากอะไร เรียนรู้ข้อจำกัดของตัวเองซะ แล้วก็เรียนรู้ข้อจำกัดของเพื่อนด้วย ดังนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ กับลูกของเราและก็ลูกของเรา อยากให้จับมือร่วมเรียนรู้ไปด้วยกัน นะ เราเขายังจะต้องอยู่ด้วยกันสามปีแล้วก็บางคนอาจจะอยู่ด้วยกันไปถึงสี่ปีก็ได้ เนาะห้าปีหกปี นะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกสังคมประสบการณ์หนึ่งในวัยเด็กของเขาเนาะที่อยากให้ทุกคนได้ร่วมร่วมกันนะคะวันนี้ล่วงเลยเวลามาสิบกว่านาทีแล้วต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็หลังจากนี้ถ้ามีอะไรที่อยากจะแลกเปลี่ยนอยากให้การช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะก็ยังคงแลกเปลี่ยนกันได้เหมือนเดิมเนาะวันนี้ต้องเอ่อขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่หนึ่งทับห้าทุกท่านขอบคุณมากค่ะ ก็เดี๋ยวตอนที่ลงไปนะคะเอ่ออาจจะขอแวะรับของว่างติดไม้ติดมือกันกลับบ้านนะคะ ไม่แน่ใจว่ามีใครอยากจะพูดอะไรแลกเปลี่ยนอะไรไหม ถ้าถ้าไม่มีเดี๋ยวเชิญพักกันได้เลยค่ะแล้วก็ร่วมเดินทางกันต่อไปอีกสองภาคเรียนหนึ่งปีการศึกษานะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อาขอบคุณครับ ครับ <chuckles> ครับ <chuckles> ครับ <chuckles>